บทที่สามสี่ข้อที่
ค่ะวันนี้เรามา
สี่ค่ะ
ค่ะเรามาดูพระคัมภีร์นะคะอพยพบทที่สามสิบสี่ ข้อ นะคะ ทุกคนเจอแล้วใช่ไหมคะ ข้อยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า เรื่องโมเสสกับผ้าคลุมหน้าเราเราเราต่อจากศิลาชุดที่สอง นะคะ อ่าติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเมื่ออ่านกันเสร็จแล้ว ครูอยากจะ ถามครูโอ ว่าครูโอ อืม พระเจ้าตรัสกับครูโอข้อไหนนะคะครูโอ เอาข้อเดียวก่อนเดี๋ยวเวียน เอาข้อเดียวก่อนครูโอ ครูไก่ได้ยัง
ค่ะ
โอเคเอาครูไก่
วันนี้ที่พระคำที่แตะใจนะคะ เป็น
ค่ะ
ข้อยี่สิบเจ็ดค่ะแม่
โอเคข้อยี่สิบเจ็ดว่าไงคะข้อยี่สิบเจ็ด
ค่ะ ข้อยี่สิบเจ็ดนะคะ เขียนไว้อย่างนี้ว่าพระเจ้าตรัสกับโมเสสอีกว่าคำเหล่านี้จงเขียนไว้ เพราะเราทำพันธสัญญาไว้กับเจ้าและพวกอิสราเอลตามข้อความเหล่านี้แล้ว
อือหือพระเจ้าตรัสยังไงคะ
อ๋อ
พระเจ้าบอกครูไก่ว่าอะไร
เอ่อพระเจ้า เหมือนกับพระเจ้ากำลังย้ำพระสัญญาของพระองค์ว่าเอ่อไม่ว่าจะ
อือหือ
อยู่ในสถานการณ์ไหนหรือว่าอย่างในปัจจุบันเราเผชิญกับช่วงของโควิดเราก็จะหวาดวิตกแล้วจะกังวล
อืม อืม
สารพัดเลยค่ะแต่ว่า พระเจ้ามีสัญญาว่าเราอยู่กับเจ้าเหมือนนึกถึงนึกย้อนไปถึงตอนที่พระเจ้าพูดกับเอ่อโยชูวา
อือหือ อาเมน อือหือ
ค่ะเจ้าบอกโยชูวาว่าอย่ากลัวเลยเราจะอยู่กับเจ้า
อือหือ อืม
เหมือนกันค่ะสำหรับตัวเองที่ว่า
อือหือ
เหมือนกันไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนเราเราส่วนตัวก็ยอมรับค่ะว่าก็กังวลนะกับเรื่องของโควิดเรื่องของ
อือหือ อือหือ
หน้าที่การงานเรื่องของการเดินทางอะไรสารพัดเลย
อือหือ
กังวลคล้ายๆกับที่พี่ติ๊งเล่าให้ฟังในในไลน์ในละวีเหมือนกันว่า
อือหือ ค่ะ
เออก็ห่วงลูกๆห่วงหลานแล้วก็กังวลว่าเอ๊ะแล้ว
อืม
แล้วเราล่ะจะเป็นพาหะไหมหรือว่าเอ๊ะหรือเราเราติดหรือยังหรืออะไรก็ไม่รู้กังวล
อืม
บางทีบางวันน่ะด้วยความเครียดอะค่ะมันก็จะมีเหมือนกับอ่าจ้องคอมนานๆใช่ไหมคนใช้คอมจะรู้ว่าจ้องนานๆเราจะจะแสบตาแล้วเราจะปวดหัว
อือหือ อืมอืม อืม
เอ ว่า หรือว่าเราติดแล้วว่าใช่หรือเปล่า
เป็นหรือเปล่าวะ
โดน
หรือเปล่า
อืม
ก็จะกังวลแบบนี้นะคะแล้วก็นึกถึงพระสัญญาของพระเจ้าว่าเออพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าอยู่กับเราอ่ะพระเจ้ารักษาสัญญานะ
อืม อืม อืม
เพียงแต่เราอ่ะลืมบางทีเราลืม
อืม
ค่ะสำหรับวันนี้พระคำก็ย้ำว่า เอ่อทุกทุกคำที่พระเจ้าพูดกับเราอ่ะ
อืม อืม
พระเจ้าไม่ลืม
อืม จากที่ลืมเหมือนอิสราเอลนะ <laughs> ค่ะขอบคุณขอบคุณ ครูไก่นะที่แบ่งปันนะคะว่าวันนี้พระเจ้าตรัสอะไรกับครูไก่ แล้วก็ประทับใจกับติ๊งนะรู้สึกว่า
ใช่
เหมือนกับว่าแบบอืมทุกคนก็เป็นอย่างนี้กันหมดเลย
อืม
นะคะบางครั้งโดยเฉพาะแม่นี่บางแม่แม่ก็ยังออกทุกวันอย่างเมื่อวานนี้ก็เอาปลาเอาปลามาแจก พี่น้องนะก็รีบวางวางวางแล้วเขียนชื่อไว้ว่าของใครของใครรีบวางแล้วก็รีบหนีเลย ก็ไม่ค่อยอยากจะให้ใครเข้าใกล้ เพราะว่าเพิ่งลงจากแท็กซี่มาใช่ไหมก็รีบวางวางวาง ว่าไม่ค่อยอยากจับอยากกอดก็ไม่กล้ากอดใช่ไหม เพราะว่าเรารู้สึกไม่รู้ว่าเราติดอะไรมาจากแท็กซี่แค่แต่ว่าเราก็เป็นห่วงใช่ไหมอาหารการกินพอเรามีอะไรเราก็มาแบ่งปันแล้วก็กลับรีบกลับ
ใช่
เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ล้างมือเลยนะคะแล้วก็ไป แล้วก็ไปก็หาแท็กซี่แล้วก็ไปโน่นนี่นั่นอีกนะคะนะคะทีนี้ก่อนที่จะมาถึงครูครูโอ
ข้อที่สามสิบ
โอเคครูโอ
สามสิบนะคะ
อืม
เมื่ออาโรนและคนอิสราเอลทั้งหมดมองดูโมเสส ก็เห็นว่าผิวหน้าของท่านทอแสง
อืม
และพวกเขาก็กลัวไม่กล้าเข้ามาใกล้ท่าน
อืม
ในความรู้สึกว่า
อืม
เหมือนกับว่า เมื่อโมเสสได้ไปคุยกับพระเจ้าเนี่ย
อืม
เพราะพระเจ้ามีพระสิริอยู่แล้วนะ
อืม
และพระสิริของพระเจ้าก็มาถึงโมเสส
อืม
ซึ่งโมเสสเองก็ ยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าหน้าตาตัวเอง ทอแสงแต่คนอื่นมองเห็นอาโรนมองเห็น ชาวอิสราเอลมองเห็น
อืม
ว่าพระสิริของพระเจ้าจับต้องหน้าที่ของโมเสสนะคะมันก็เปรียบเสมือนว่า
อืม
ความบาป ไม่กล้าที่จะมาเข้าใกล้ได้
อืม
เปรียบเสมือนความบาปไม่กล้าเข้ามาใกล้
อืม
แต่จริงๆแล้วก็คือพระเจ้า มีพระเมตตา มี ความรักให้กับเรา
ขอบคุณพระเจ้านะขอบคุณที่บทเรียน บทเรียนแต่ละวันที่เราได้รับเนี่ยมันมันมันย่อยนะคะเวลาเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย นะคะ
เน็ตเครื่องนี้เป็นไร
เอ่อเราจะไม่อ่านเหมือนนกแก้ว
มันไม่ไปแล้ว
นกขุนทอง
มันนิ่ง
นะคะ คำว่านกแก้วนกขุนทองคือถูกสอนให้อ่านยังไงก็อ่าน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 นะคะเหมือนกับอ่า ครูครูพอคิดถึงนกแก้วนกขุนทองและครูขำนะคะสมัยก่อนเนี่ย นะคะเขาก็มีเรื่องเล่า อ่าเขาจะเลี้ยงนกแก้วนกขุนทองไว้ที่ประตูบ้าน
มันก็พัก
อ่าแล้วมันก็บางบ้านก็ดีอะสวัสดีอะไรกินน้ำมาแล้วยังเชิญกินน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ส่วนใหญ่ เขาบอกว่า เล่นการพนัน
<laughs>
ที่บ้านก็จะปิดประตูเงียบแต่มีกรงนกแก้วไว้วางแขวนอยู่หน้าประตูบ้าน และในบ้านนี่เงียบ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่นกแก้วตั้งเงินมาตั้งเงินมาตั้งเงินมา ก็จะกระเจิงกันเพราะสมัยก่อนนี้ก็คงจะไม่มี
อ่า
ไม่มีกล้อง
ไม่มีกล้องไม่มีอะไร
ไม่มี มียามมียาม
ใช้นกแก้ว เออก็เลยต้องใช้ยาม นะคะ และเออ เขาก็คงจะไม่จ้างคนไม่อะไรนะเปลืองเปล่าๆบางทียามก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหม ยามยุคนี้ใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ตั้งเงินมาตั้งเงิน หลบกันลง ลงถังกันลงโอ่งกัน
อันนี้มีประสบการณ์นะ
อ้าวละ
เป็นคนดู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 ยามให้
ตัวต้นทาง อ้าวละนี่ประสบการณ์เยอะ
คือ คือ คือเขา หลับตงอ่ะสมมติว่าใครไหนได้เก็บจากตงที่เขาได้กันใช่ไหม
อ่า
เราก็จะได้จากตงตรงนั้นน่ะทุกคนก็จะให้ให้ให้ไอ้คนที่เป็นต้นยามอ่ะ
อ่าฮะ อืม อือหือ
อ๋อ
ถ้าเกิดอะไรผิดแปลกมาเฮ้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสองสามปีคือให้สัญญาว่ารู้แล้วทุกคนก็
อืม
จะสลายตัวไปแต่ถ้าไม่มีอะไรทุกคนก็จะเล่นเหมือนเดิม
อืม
เด็กต้น
เราตอนนั้นเชื่อพระเจ้าอย่าง
ยังยัง
เออ
เป็นเด็ก
ส่งสัญญาณ
เป็นเด็กค่ะคือ
เออ
อะไรที่ได้ตังค์เอาหมด
ทีนี้นะวกกลับมาก่อนที่แล้วแรกตะเลิดตะเลย เราจะไม่เป็นคนที่อ่านพระคัมภีร์แบบนกแก้วนกขุนทอง มันไปเรื่อยมันไม่คิดอะไรไม่เป็นถูกสอนถูกบรรจุเข้าไปยังไงแล้วก็ต่อยอดไม่ได้ มันอยู่แค่นั้น แต่เราอ่านพระคัมภีร์ แบบ คนที่เอ่อ ได้รับการสอนจากพระวิญญาณบริสุทธิ์คนที่มีพระเจ้านะ ก่อนจะอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าขอพระเจ้าเปิดตา ว่าขอพระเจ้าเปิดใจเปิดตาขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเราอ่านพระคัมภีร์เราจะแตกต่างจากนกแก้วนกขุนทอง นะวันนี้นะตะกี้ ครูไก่อ่านและครูไก่ก็ได้ข้อคิดว่าพระเจ้าสอนอะไรพระเจ้าตรัสอะไรใช่ไหมว่าอย่าตกอย่ากลัว นะคะครูโอก็ได้ได้พระคัมภีร์ข้อนี้ครูโอก็ได้ใช่ไหมคะ คือแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครที่จะผิดเลยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะตรัสผ่านพระวจนะของพระเจ้าลองไม่เชื่อนะพรุ่งนี้ลองอ่านข้อนี้ใหม่ดู เราจะได้สิ่งใหม่ๆสิ่งสดๆนะคะ ค้นหาขุมทรัพย์เนี่ยยิ่งค้นยิ่งเจอยิ่งค้นยิ่งเจอไม่มีทางหมดนะคะ แต่ละวันเนี่ยพระเจ้าจะประทานสิ่งใหม่ๆให้ตลอดนะคะ ครูเนี่ยอ่านอ่านในขณะที่ครูสอนวันนี้นะครูก็ได้ นะคะ นะคะว่าคนที่ใกล้ชิดพระเจ้าเนี่ยพระสิริของพระเจ้าเนี่ยจะปรากฏ นะคะทูตสวรรค์ภูตผีปีศาจนะมันเห็นมันรู้เพราะว่า อ่าฝ่ายวิญญาณก็จะเห็นฝ่ายวิญญาณฝ่ายร่างกายก็จะเห็นฝ่ายร่างกายแต่ฝ่ายร่างกายซึ่งเป็นกายหยาบก็ไม่สามารถเห็นเห็นฝ่ายวิญญาณอย่าลืมว่าทูตสวรรค์มีสองแบบคือทูตสวรรค์ดีใช่ไหมกับทูตสวรรค์ชั่วก็คือพวกวิญญาณชั่ว นะมารซาตานภูตผีปีศาจพวกนี้นะคะ แล้วก็เห็น เพราะฉะนั้นคนที่ใกล้ชิดพระเจ้าเนี่ยคือว่าไม่ต้องกลัวผีอ่ะ
อืม
เพราะว่าพระรัศมีของพระเจ้าเนี่ยเจิดจ้า นึกออกปะ นะคะผีมันรู้ผีมันเห็น เพราะฉะนั้นคือว่าคนที่เข้าใกล้ชิดพระเจ้าเนี่ยไม่ต้องกลัวผีแล้วก็ไม่ต้องกลัวผีเข้าด้วย
อ่าฮะ
จริงนะคะ
ใช่ใช่
นะคะถ้าใครกลัวผีก็ อ่านพระคัมภีร์สนิทกับพระเจ้าสนิทกับพระเจ้า โอเคนะคะเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยวันนี้บอกกลัวผีกลัวผีนะครูบอกเลยว่าพระ พระวจนะของพระเจ้าว่าอ่านไปเถอะสนทนากับพระเจ้าก็คืออธิษฐานไปเถอะและผีมันกลัวคุณ ผีมันเห็นแสง
โอเค
ถ้าเห็นรัศมีที่พระเจ้าเนี่ยประทับกับคุณน่ะเพราะว่าคุณน่ะใกล้ชิดพระเจ้านะ แต่ไปกลัวผีหลายคนบอกเป็นคริสเตียนนะกลัวผีบอกกลัวทำไมถ้าคุณอ่านพระคัมภีร์นะคุณอธิษฐานนะคุณเป็นคนที่ใกล้ชิดพระเจ้าพระสิริของพระเจ้านะ อาบอยู่ ในทั่วหน้าของคุณเหมือนกับแสงที่ปรากฏในในหน้าโมเสสนั่นแหละ ผีกลัวคุณโอเคไหมคะโอเคค่ะ นี่นะคะบ๊ายบาย